พ่อใหญ่วันเราว่าสวัสดีค่ะครูลี JO วัน Official นะคะ มาถึงที่หมายแล้ววันนี้นะคะ ก็มาชมเวทีนะคะ เวทีกำลังก่อตั้งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องคะจอดฮอดจอดถึงแล้วเด้อค่ะ เด้อนี่ตัวนี้ก็เป็นอีกฉบับหนึ่งนะคะก็ที่ส่งให้พี่น้องเบิงเบิงที่ละคอนวอยปีนขึ้นไปพี่น้องเว้ยคอนวอยปีนขึ้นไปนะคะคอนวอยปีนขึ้นไป ก็ชมบรรยากาศนะคะ จอดฮอดจอดถึงแล้ว มาเบิงสาบเด้อค่ะ เด้อมาดูทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบทะเลเสือนะคะ เพิ่นหามย้ายของเพิ่นสำไดพี่น้องเพิ่นหามย้ายนะคะ เพิ่นหามย้ายของเพิ่นนะคะ เสือแต่ละผืนห้ามย้ายค่ะเพิ่นว่าห้ามย้ายนะคะ ก็จะเขียนชื่อไว้นะคะ ของคนนั้นคนนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่เวทีบ้านแล้วที่กับเมียนเนาะอยู่ในทงหน้าเลยพี่น้อง รับรองว่าวันนี้หนาวแน่นอนนะคะ กลางทุ่งนา นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะนี่นี่อ่าให้ชมทะเลเสือทะเลสาบอ่านี่ก็แม่นค่ะ นี่ของแม่น้อง YouTube พี่น้องแม่น้อง YouTube อ่าแม่น้อง YouTube ก็มาเบิงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แม่น้อง YouTube ก็มาดูนะคะ อ่า ทะเลเสือทะเลสาบพี่น้องเคยเห็นบ่อ้าววันนี้ อ่าเมีย <laughs> เมียผู้ใหญ่บ้านว่าห้ามย้ายเด้อพี่น้องเด้อห้ามย้ายของเราเออนี่ครู่ไก่นั่นครู่ไก่เราก็เดินมาค่ะ นี่นะคะครูไก่ก็เป็นผู้ที่สอนเต้นสอนรำเนาะค่ะพี่น้องนะคะ นี่ก็เป็นอีก นี่ก็เป็นของทีมเมียสทบว่ะห้ามย้าย ถ่ายรูปไว้แล้วพิกัดมองนี่นะคะพิกัดมองนี่อ่ะพี่น้องเบิ้งนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศน่านนะคะ โอ้ยคอนวอยซอยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือค่ะพี่น้อง เบิ้งที่ล่ะ สู่ชีวิตแห้งค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็แม่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็แม่นเด้อนี่ นี่ก็ห้ามย้ายต้นตาลหวานค่ะ เออ นี่ก็ห้ามย้ายค่ะ ต้นนี้ก็ห้ามย้ายของโรงพยาบาลศรีสะเกษนะคะ อ่า ต้นตาลหวานนะคะ ของยายแตนนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> นะคะ ส่วนสังกะสีก็ทำไปนะคะเออห้ามย้ายด่วน <laughs> ห้ามย้ายนะคะ บรรยากาศประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เห็นแล้วก็ออนซ่อนเด้อค่ะ ออนซ่อน ทะเลเสือทะเลสาบนะคะ มีรอบทิศเลยนะคะ นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งค่ะ นี่ก็แมนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็แมนค่ะ อ่า จอดแล้วนะคะ จอดแล้ว อ่า จองแล้วค่ะของบ้านดงเปือยนะคะยายสอนบ้านดงเปือย นี่เป็นศาสตร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อ่านี่ค่ะ อยู่บนเวทีนั่นคือคอนวอยของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ดูสาวสาวเล็กขึ้นมือที่ละพี่น้อง เอ๋ยคักแห้งกับพี่น้องค่ะพูนคนอยู่ถึงเด้อ ออนซ่อนนะคะออนซ่อน ออนซอนมากนะคะ อ่าออนซอนการก่อการสร้างการแปลงการทำ อยู่บนอยู่ล่างก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ หลังจากที่เสร็จก็จะเป็นหน้าที่ของ ผู้ที่ทำการแสดงเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ อ่าเรียวเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะ อ่า อ่า ของขาย นะคะประมาณนี้นะคะ ของขายหลายหลายพี่น้อง นะคะก็เป็นอำเภอเมืองนะคะ อ่าก็พามาชมทะเลสาบทะเลเสือ อ่านี่ก็แม่นค่ะพี่น้องจองบักไก่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ จองแล้วตัวนี้เจ้าของนา <laughs> เจ้าของนาเด้อพี่น้องเด้อ นะคะจองแล้วเจ้าของนาเพิ่นเอาเพิ่นจองนะคะ ก็จะเสียค่าเช่านะคะ เสียค่าเช่าเนาะ เว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ บรรยากาศธุรกิจบันเทิงนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อ่าส่วนหมอลำก็มาแล้วนะคะก็อยู่ด้านหลัง มาหอดจอดถึงพักผ่อนนะคะ อืม เดี๋ยวก็จะออกไปหาเจ้าตัวเล็กอยู่นะคะแต่ยังไม่ได้ไป ต้องไปเอาตุ๊กตา เนาะ นะคะ ถ้าง่ายก็ได้เจอถ้าไม่ได้ง่ายก็เอาไว้นู่นล่ะค่ะปีใหม่เนาะ ขอบคุณพี่น้องเด้อเขามาชมมากดถือใจให้ครูลีวันนี้ครูลีก็พามาที่บ้านดงเปื่อยนะคะ ตำบลคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้นะคะแสดงที่นี่นะคะใครอยู่ใกล้ก็มานะคะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะค่าเข้าชม เด็กหกสิบบาทนะคะ ก็ไม่แพงนะคะสำหรับอ่าก็มีค่าใช้จ่ายค่าเช่าที่นานะคะ ค่าอะไรจิปาถะนะคะพี่น้องคะหลายอย่างนะคะ ลมวอยวอยนะคะลมมาแล้วลมเย็นๆนะคะลมเย็นๆกำลังมา เนาะค่ะเนาะ ลมเย็นๆขี้วัว ขี้ใช่ไหม นะคะนี่ พี่น้องก็สิเห็นตัวเนาะค่ะเนาะอ่าพาเลาะออกมาดูตอนนี้ก็ล้อมสังกะสีก็มีรถสุขาด้วยค่ะมีรถสุขาด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศยามแลงค่ะยามแลง มีรถสุขาไว้บริการนะคะใครที่ไม่อยากออกไปเนาะ ก็มาใช้บริการได้ในราคาสิบบาท นะคะราคาสิบบาท ค่ะ นะคะ เดินมากันนะคะ เอาเสื่อมาปูนะคะ นี่ก็เป็น FC แฟนคลับอีหลาน้อยนะคะเป็น FC บ่คะนี่
จ้า
FC พูนไปปูไกลๆเลยเด้อยายเด้อจ้ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นรอบนอกนะคะ รถนี่งามแห้งยามแลงตะเวนไก่ตกดินพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอาขาตั้งกล้อง กับสายไฟมาด้วยเด้อจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้ เออเดี๋ยวค่อยไปเอา เดินเลาะออกไปเอา เออสวยสวยพ่อสวยมากเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะหมดคลิปแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้ก่อน นะคะรถก็เข้ามาทยอยเข้าออกนะคะ บริเวณนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นที่ปรับที่นาไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะสวยนะคะ ตอนเย็นพระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะพี่น้องค่ะ สวยค่ะรถเข้าออกคนเดินไปเดินมา ทั้งคณะหมอลำคณะแดนเซอร์นะคะหลาย หลายคนค่ะหลายคนเนาะ หลายคน บรรยากาศพี่น้องคะนี่ก็พาชมข้างในนะคะในเวทีเนาะ คลิปนี้ก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ กดถูกใจให้ด้วยนะคะ กดถูกใจ นะคะ ค่ะก็มาสองคนตายายขอบคุณสำหรับการรับชมบ๊ายบายค่ะกดถูกใจให้ด้วยนะคะ